ไปดูภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นในหลากหลายมุมโลกกันหน่อยนะครับ อินโดนีเซียมีเหตุการณ์ดินถล่มนะครับ มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ แล้วก็ผู้คนสูญหายนะครับ ขณะที่นิวซีแลนด์นั้นก็มีเหตุการณ์ดินถล่มเช่นกันก่อนหน้านี้ ตอนนี้ทางการได้แจ้งยุติการค้นหาผู้รอดชีวิตแล้วครับ ขณะเดียวกันจับตาไปที่ภัยหนาวที่สหรัฐอเมริกานะครับ ทางการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยหนาวที่จะส่งผลกระทบใน 17 รัฐนะครับ แล้วก็ส่งผลกระทบแล้วในเบื้องต้นก็คือมีเที่ยวบินยกเลิกกว่า 1,000 เที่ยวเลยทีเดียวครับ สหรัฐอเมริกาประกาศภาวะฉุกเฉินพายุฤดูหนาวล่วงหน้าตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วครับ ก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินเพิ่มนะครับเป็น 17 รัฐ จากก่อนหน้านี้เนี่ย 14 รัฐ หลังพายุฤดูหนาวที่อาจจะรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ คาดว่าจะรวมพลังกับลมหนาวขั้วโลกเหนือที่หนาวเย็นยิ่งกว่า เข้าถล่มสหรัฐอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่เทือกเขาร็อกกี้ไปจนถึง Eastern Seaboard โดยคาดว่าจะกระทบกับชาวอเมริกันมากกว่า 200 ล้านคนใน 30 รัฐทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งก็คิดเป็น 2 ใน 3 ของประชากรทั้งหมดครับ สำหรับสถานการณ์พายุฤดูหนาว ล่าสุดนี้หิมะเริ่มตกในหลายรัฐแล้วนะครับ รวมถึงรัฐเท็กซัส โอคลาโฮมา และแคนซัส ตั้งแต่เมื่อวันนี้ก็คือ 23 มกราคม 2569 อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าพายุฤดูหนาวรุนแรงที่สุดกำลังมาแล้วครับ จะถล่มทั่วสหรัฐตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้า โดยปริมาณหิมะจะตกสะสมอาจเกินกว่า 1 ฟุตนะครับ ดังนั้นใครที่จะเดินทางไปยังสหรัฐช่วงนี้เนี่ยก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศเรื่องของลมฟ้าแล้วก็หิมะอย่างใกล้ชิดนะครับ อย่างที่เมืองอาร์ลิงตันรัฐเท็กซัสครับหน่วยงานของกองทัพก็จัดเตรียมศูนย์พักพิงเอาไว้ให้กับคนไร้บ้านได้พักอาศัยในช่วงอากาศหนาวจัดแบบนี้ ภายในศูนย์แห่งนี้จะมีทั้งเตียงนอน เครื่องทำความร้อน อาหารตลอดจนการดูแลด้านจิตใจ ทางการก็ขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากหน่วยงานท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด และยังสามารถมาใช้บริการที่ศูนย์พักพิงได้ตามความจำเป็น รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังประสานงานกับเจ้าหน้าที่ระดับรัฐและท้องถิ่น หน่วยงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติหรือว่า FEMA ให้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะให้ความช่วยเหลือ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าจะดูแลทุกคนนะครับให้ทุกคนปลอดภัยและอบอุ่นครับ
ซึ่งสินค้าอาหารและของจำเป็นต่างๆ ตอนนี้หมดเกลี้ยงเลยนะคะ จนชั้นวางสินค้าเนี่ยแทบจะว่างเปล่าเลยอย่างที่วอลมาร์ทในเมืองทัลซารัฐโอคลาโฮมา เมื่อวานนี้ตามเวลาในสหรัฐอาหารที่จำเป็นไม่เหลือเลยค่ะ พอมาวางก็หมดไปอย่างรวดเร็วนะคะ อย่างเช่นไข่ไก่ก็จะมีบางส่วนที่เหลืออยู่บ้าง ส่วนที่รัฐเท็กซัสสภาพชั้นวางสินค้าก็ว่างเปล่า หรือเกือบจะว่างไม่ต่างกับที่โอคลาโฮมาเลยค่ะ เพราะว่าประชาชนเขาก็ได้รับคำเตือนให้มีสิ่งของจำเป็นเอาไว้ที่บ้าน เพราะว่าเดี๋ยวพายุจะเข้านะคะ พวกเขาก็เลยต้องรีบไปซื้อสินค้ามาตุนเอาไว้ในนาทีสุดท้ายก่อนที่พายุจะเข้า ชาวเท็กซัสบอกว่าพร้อมแล้วที่จะสู้กับภัยหนาวค่ะ ส่วนที่นิวยอร์กค่ะ ทางการก็เตรียมเกลือเอาไว้จำนวนมากสำหรับโรยถนนเพื่อละลายน้ำแข็งป้องกันถนนลื่น แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาไฟฟ้าดับ รวมถึงปัญหาอื่น ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น คาดว่าในวันอาทิตย์นี้ หิมะจะตกระหว่าง 4-8 นิ้วที่กรุงวอชิงตัน เมืองบัลติมอร์ที่นิวยอร์กแล้วก็ที่บอสตัน แต่ว่าบางพื้นที่อาจจะมีหิมะตกมากกว่า 12 นิ้วนะคะ ส่วนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยค่ะ ก็นอกจากกักตุนสินค้าประเภทอาหารแล้วนะคะ ก็ยังกักตุนเชื้อเพลิง จนทำให้ปั๊มน้ำมันแต่ละแห่ง มีคนต่อคิวรอยาวเหยียดเลยค่ะ มีรายงานว่าพายุฤดูหนาวในครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อการเดินทางทางอากาศอย่างหนักนะคะ เว็บไซต์ Flight Aware ติดตามเที่ยวบินก็ระบุว่ามีเที่ยวบินที่กำหนดบินในวันอาทิตย์ คือ 25 มกราคม ถูกยกเลิกแล้วมากกว่า 4,200 เที่ยว แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะยกเลิกเพิ่มเติมขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนฝั่งเอเชียแปซิฟิกก็มีประเด็นต้องติดตามเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ เหตุการณ์ล่าสุดค่ะ มีดินถล่มในจังหวัดชวาตะวันตก ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีประชากรอาศัยอยู่มากที่สุดของประเทศเลย อยู่บนเกาะชวาค่ะ มีผู้เสียชีวิตแล้ว 7 ราย แล้วก็ยังคงสูญหายอีก 82 รายนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อินโดนีเซียในครั้งนี้สำนักข่าวท้องถิ่นรายงานว่าเหตุดินถล่มเป็นผลมาจากสภาพอากาศสุดขั้วทำให้เกิดฝนถล่มต่อเนื่องในจังหวัดชวาตะวันตก เป็นเวลาร่วม1สัปดาห์แล้ว ดินอุ้มน้ำไม่ไหวก็เลยถล่มลงมาค่ะ แล้วก็มาทับพื้นที่ชุมชนที่เป็นบ้านเรือนของประชาชนทำให้มีความสูญเสียเป็นอย่างมาก รวมไปถึงจำนวนผู้สูญหายด้วย ที่ล่าสุดเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือ 82 รายเลยค่ะ
เกือบร้อยแล้วนะครับผมอีกหนึ่งจุดครับที่เผชิญกับเหตุการณ์ดินถล่มเช่นกันพาคุณผู้ชมไปต่อที่นิวซีแลนด์ครับผมเนี่ยแหละครับได้เกิดเหตุดินถล่มหลายจุดในพื้นที่ทางตอนเหนือของประเทศเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
ค่ะ
22 มกราคมก็มีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนิวซีแลนด์ ได้พยายามที่จะค้นหาผู้รอดชีวิตนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเขาประกาศยุติภารกิจค้นหา
We're now moving into recovery phase,
อีก 6 ผู้สูญหายจากเหตุภัย พิบัติในครั้งนี้แล้วโดยตอนนี้เนี่ยจะเน้นไปที่ภารกิจในการกู้ร่างผู้เสียชีวิตแทนนั่นเองคือเวลามันก็ล่วงเลยมาคาดว่าคงจะเสียชีวิตแล้วนั่นเองนะครับก็พยายามค้นหาร่างกันอยู่ซึ่งเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ครับเจ้าหน้าที่พบผู้เสียชีวิตเพิ่ม1ราย
and this is
ติดอยู่ใต้ซากดินโคลนที่ทับถมลงมาทำให้หมดหวังที่จะพบ ผู้รอดชีวิตเพิ่มเติมครับ รายงานข่าวเนี่ยระบุว่าในกลุ่ม 6 ผู้สูญหายจากเหตุแผ่นดินไหว บริเวณพื้นที่ตั้งแคมป์นักท่องเที่ยวบนภูเขา ซึ่ง เป็นจุดชมวิวชื่อดังนะครับชื่อว่าภูเขาเมางานุยมีวัยรุ่นรวมอยู่ด้วยเนี่ย2รายซึ่งรายที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยก็คือ15 ปีครับ สำนักข่าวซินหัวของจีนครับได้รายงานว่าช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมาครับเที่ยวบิน ZF 2998 ของสายการบิน Azur Air ของรัสเซีย ซึ่งเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตประเทศไทย ไปยังเมืองบาร์นาอูของรัสเซีย ได้เกิดเหตุฉุกเฉินระหว่างทำการบิน และประกาศสถานการณ์คับขัน ก่อนที่จะลงจอดฉุกเฉินที่ท่าอากาศยานนานาชาติหลานโจวจงชวนในมณฑลกันสู้ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีนได้อย่างปลอดภัยเมื่อเวลาประมาณ 16:51 น.ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งที่บ้านเขาเนี่ยเร็วกว่าเรานะครับ 1 ชั่วโมงครับรายงานข่าวระบุว่าบนเครื่องบินลำดังกล่าวบรรทุกผู้โดยสาร 239 คน และลูกเรืออีก 7 คน ทั้งหมดปลอดภัยหลังลงจอดฉุกเฉิน ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายเข้าพักในโรงแรมหลายแห่งในเมืองหลานโจวส่วนสาเหตุที่ทำให้เครื่องบินต้องลงจอดฉุกเฉินนั้น ข่าวระบุว่าเป็นผลมาจากการทำงานผิดปกติของเครื่องยนต์ฝั่งขวาของเครื่องบินโบอิ้ง 757-200 ขณะที่สภาพอากาศในจีนช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปลายฤดูหนาวนะครับ โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีคำเตือนเกี่ยวกับหิมะตกหนักและสภาพอากาศที่อุณหภูมิติดลบต่ำกว่าจุดเยือกแข็งในหลายพื้นที่ของประเทศจีนครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกรายการที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารหรือว่าคลิปวิดีโออีกหลากหลายด้วยค่ะ